ถึงแล้วครับ วัดม่วง เดี๋ยวจะพาร้องเพลง ชาติไทย นะครับเพราะว่าวัดนี้เป็นวัด
เข้าอุโบสถ เข้าอุโบสถก่อนสิ
นะ
ไปวัดใหญ่ก่อนไปพระใหญ่ก่อนค่อยมาแวะ
เดี๋ยวค่อยออกรถไปเลย
เออ ถ่ายเลย
ก็ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วก็แล้วกันนะครับ ก็มาถึงแล้วครับวัดม่วง วัดม่วง ใครที่ ชม ทีวีหรือช่วง6 โมงเย็น6 โมงเช้า นะครับก็จะเห็นว่า เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นะครับที่วัดม่วงนี้ก็จะมีรูป ปั้นเกี่ยวกับ นรกนะครับเกี่ยวกับพวกเปรตนรกอะไรพวกนี้
โทรศัพท์ไปแล้ว
นะครับ เปรตนรกอะไรพวกนี้นะครับก็
เปียดเห็นเปียดไหมนู่นน่ะ
นะเขาก็มีชื่อเสียงทางฝั่งนี้อยู่นะครับสำหรับทางวัดม่วง
เห็นไหม
นะครับ นี่เปรต สองตนนะครับ ไม่รู้ทำผิดอะไรมาลิ้นยาวตาปูน นะครับมือก็ยาวนะ ก็คงจะ ไปทำผิดอะไรมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นท่านท้าวพญาย มราช นะท่านท้าวพญายมนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นท่านท้าวพญายม กำลังจะตัดสิน นะกำลังจะตัดสินพวก มนุษย์ ที่ตายลงไปแล้วว่า จะให้ไปเกิดเป็น จะให้ลงนรกหรือให้ขึ้นสวรรค์ นะครับ นี่ ท่านยมพบาล นี่นะครับ ท่านท้าวยมพบาล นะ ก็ ถือว่า พา มาชมนะครับพามาชม นะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น กระทะทองแดง
พระทองแดง
นะครับกระทะทองแดง
ใครไม่เคยเห็นก็มาดู
นะใครไม่เคยเห็นกระทะทองแดงมานะครับที่วัดม่วงนี่แหละ แต่ก็ไกลหน่อยนะถ้าไม่ตั้งใจมาก็มาไม่ถึงหรอกวัดม่วงก็ นะครับกระทะทองแดง สำหรับคนที่ทำผิด นะครับมันก็จะมีผิดหลายอย่างนะ ที่ตกกระทะทองแดงที่เป็น ตามพุทธประวัติก็ว่ากันไปนะครับตามคำสั่งคำสอน นี่ ยมพบาลนายจตุรบาลนายอะไรก็ นั่นก็จะเอา พวกวิญญาณที่ทำผิด นะครับลง กระทะทองแดงต่อหน้า ของ ท่านท้าวยมพบาล นะครับท่านท้าวยมพบาล เดี๋ยวค่อยไปที่ พระใหญ่นะครับที่พาเดินชมฝั่งตรงนี้ก่อน หรือจะไปพระใหญ่ก่อนคลิปที่สองนี้ไปพระใหญ่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาเพราะว่ามีหลายที่ที่จะต้องเดินอยู่
เออ เออไปพระใหญ่
เนี่ยแหละ ไปกับพ่อเขาเลยใช่ไหม
เออเขาไปเขาบอกว่าเจอกันที่รถ
เย่ นะ ตรงนี้ก็บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบทรมานสัตว์ ให้ได้รับความเจ็บปวดเมื่อตายไปยมทูตก็จะนำมาลงโทษใช้มีดฟันเหล็กแหลมแทงปาก
อันนี้ทำผิด แล้วแต่ความผิดของแต่ละคน
นะ แล้วแต่ความผิดของละทนแต่ละท่านนะครับ อย่างตรงนี้ ก็คงจะชอบ ตีไก่ นะ ไปทรมานสัตว์ทรมานไก่เอาไก่ไปตี และไปขี้ไข่ชนไก่นะครับ อันนี้ก็จะชอบฆ่าหมู นะครับฆ่าหมูฆ่าวัวนะครับ ก็จะได้รับโทษทันตามที่ท่านยมพบาลท่านเห็นสมควรนะครับ ก็จะมีทุกอย่าง นะครับฆ่าปูฆ่าปลาฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นกินอะไรไม่ได้หรอกครับกินผักได้อย่างเดียว นะ กินผักได้อย่างเดียวผิดหมด ดูสภาพการแล้วพวกเราคงทำอะไรไม่ได้หรอกนะ คงกินได้แต่ผักแหละ นะครับกินได้แต่ผักแหละนะครับถึงจะได้ไม่ผิด ถึงจะได้ไม่บาป นะครับถึงจะได้ไม่บาป นี่ อย่างนี้ก็ นรกทองแดงรอท่านอยู่ นะครับนรกทองแดงรอท่านอยู่ นะครับนู่น งิ้วต้นงิ้วเหล็ก ต้นงิ้วหนาม งิ้วเหล็ก นะครับ สำหรับคนที่อะไรผิดผัวผิดเมีย นะครับ กามารมณ์ นะครับนี่ ขึ้นไม่ไหวหมาก็จะกัดนะครับ มี นายยมพบาลเอามีด เอาแหลมแทงให้ปีนขึ้นนู่นกับต้นงิ้ว เหล็กขึ้นไปนู่น พอขึ้นไปถึงสุดยอดโน้นก็จะตกลงมานะครับตกลงมาแล้วก็ปีนขึ้นไปใหม่ตกลงมาแล้วก็ปีนขึ้นไปใหม่อย่างนี้ชั่วกับชั่วกรรมนะครับจนกว่าจะหมดสิ้นเวรกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ นะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดม่วงนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มองไม่เห็นเลย สว่าง แสงแดดแรงเกิน แสงแดดแรงเกินมองไม่เห็น ไปเดินไปดิไปถ่ายก่อนไปเดินไปเลย นะครับก็ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ ป๋าดาก Official นะครับก็ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ นี่แหละครับมาถึงแล้ว นะวัดม่วง ไม่ตั้งใจไปไม่ตั้งใจมาก็มาไม่ถึงไกลพอสมควรจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ไกลพอสมควรอยู่ นะ เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย นี่แหละครับพามาแล้ว ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย นะ มาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมร้องเพลงชาติกันแล้วกัน นะครับ ที่เราเห็นใน ทีวี ทุกวันทุกวันนะครับ หลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อองค์ใหญ่ เดี๋ยวจะไปอ่านชื่อให้ฟังว่าหลวงพ่อท่านชื่อว่าอะไร นะ แดดร้อนมากครับแดดร้อน เมื่อเช้านึกว่าจะไม่มีแดด นะ เมื่อเช้านึกว่าจะไม่มีแดด นะครับ เมฆมันครึมครึมอึมครึมอึมครึมนึกว่าจะไม่มีแดด มีแดดอยู่ นะครับมีแดดอยู่ นะ ฮะ ไหว้ไหว้ไหว้ ไป นะครับ นี่
เอาดอกไม้ถึง
ไป เดี๋ยวไหว้พระก่อนครับไหว้พระสักหน่อยก่อนเดี๋ยวค่อยไปที่ หลวงพ่อโตหลวงพ่อใหญ่กันนะครับไหว้พระกันหน่อย เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ เรามาไหว้พระนะครับเรามาไหว้เราค่อยเดี๋ยวเราไปค่อยไปวัดกันเอ้ยไม่ไปหาที่หลวงพ่อ ชื่ออะไร พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ นะครับชื่อหลวงพ่อองค์ใหญ่ พระพุทธมหานวมินทร์ ศากยมุนีวิเศษชัยชาญอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับนะ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นกำลังใจเติมกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ทางขึ้นก็จะมี พญานาค สามเสียนแต่ว่าไม่รู้ตระกูลอะไรนะครับ ไม่มีเขียนบอกก็เลยไม่ทราบว่าตระกูลขององค์พญานาคคืออะไร มีสีทองสีเขียวแล้วก็ สีเงินนะครับสีทองสีเขียวแล้วก็สีเงิน มองผ่านไปตรงยอดมองผ่านไปตรงหน้าองค์พระประธานองค์ใหญ่ก็ สวยงามนะครับ มองผ่านไปตรงหน้าองค์พระประธานก็สวยงาม นะ เดี๋ยวจะจบคลิป นะครับจะขอเก็บคลิปเดี๋ยวเราจะไปที่วิหารแก้ว เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีวิหารแก้วข้างใน สมเด็จ หลวงพ่อ ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นคนสร้างไว้แต่ท่านมรณภาพแล้วแต่ว่า มีสรีระของ องค์หลวงพ่ออยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ